มาถึงที่หมายแล้วนะครับผมก็โอ้โหกลับมาก็ฝนตกโปรยปลายแบบชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ก็นะครับโอ้โหโอ้โห ปัดน้ำฝนข้างหนึ่งไม่ทำงาน <laughs> ก็ต้องมาบำรุงแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ต้องมาบำรุงแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูป้ายทะเบียนสวยไหมดูนี่เลย ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามีโชคมีอะไรยังไงเนี่ย เสี่ยงดวงได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเนาะบางทีอาจจะเฮงก็ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนี้ยังไงดีจบคลิปเลยไหม นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ไปรับรถกลับมาแล้วนะครับจะทำอะไรต่อไปก็คือแผนก็กะว่านะครับจะทำเป็นรถ ขนอุปกรณ์อย่างพวกปั๊มลม อุปกรณ์ขัดสีโน่นนี่นั่นที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์งานช่างสีนะครับ ก็จะขนขึ้นรถคันนี้ เวลาวันหยุดหรือวันว่างก็จะ ไม่เหมือนเชิงวิ่ง service นะ ประมาณว่าให้คำปรึกษา
โอเคนะจ๊ะ
กับพี่ๆน้าๆที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์ที่ไม่สะดวก ไม่มีที่ปรึกษาอะไรเงี้ยก็ ผมก็จะวิ่งไปหาที่บ้านอะไรเงี้ยก็คิดไว้นะครับผมคิดไว้ประมาณนั้นก็คือเอามาทำเป็นรถใช้งานส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเอามาสแปร์ไว้เป็นรถสายอาชีพของตัวเองอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้ก็ยาวนานเลยเนาะ ก็จะไปรับรถกลับมาได้ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องประธานสุนมาอุ้ยอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลย ตากล้องครับผมน้องชายนะครับช่องของน้องชาย paisansuthummaนะครับก็คือเป็นเจ้าของช่อง YouTube นะครับส่วนอุปกรณ์ที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องตัวไวเลสนะครับแล้วก็เทคนิคการตัดต่อทั้งหลายคลิปนี้จะเป็นของน้องชายผมก็คือเป็นตากล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผมจะ เป็นคนตัดต่อให้นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องชายด้วยนะครับผม ที่ให้เครดิตช่อง paisansuthummaนะครับผมก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับ cover เพลงนะครับเจ้าของเพลงบอกคาฟ้านะครับสามสีได้แล้วเพลงล่าสุดก็คือต่อจากนี้นะครับผมก็ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมน้องชายผมขยันลงคลิปมากๆนะครับคุณผู้ชมลงคลิปทุกวันนะครับผมซึ่งเป็นเพลงแต่งเองไม่ว่าจะ cover หรืออะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นเจ้าของเครื่องเสียง PS Sound นะครับผมระบบไฟเครื่องเสียงนะครับ JBL ทั้งระบบนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่องานได้กับ paisansuthummaนะครับผมก็คือเป็นน้องชายของผมก็อยู่ในบริเวณหลังคาเดียวกันนี่แหละโอเคพูดมาเยอะแล้วขอจบคลิปเท่านี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเงินทองทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคนะจ๊ะ อะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะ ก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย